มหาลัยเกษตรอยู่กับพวกอาจารย์ยี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกจ้างประจำไหมยังลาออกพี่ ปีที่สาม เป็นลูกจ้างประจำยี่สิบเอ็ดปี พวก ทีนี้พวกที่มาเรียนวิทยาศาสตร์
อันนี้ชีวิตจริงของเรา
ที่
อยู่กินไม่ต้องเอา
ปฏิเสธ ชีวิตจริงของเรา
ปฏิเสธเพื่อ
เป็นพ่อกับปฏิเสธอะไรเนี่ย สมัยผมเด็ก
ไม่งั้นเลย
เลยว่าเอา เอาเขาเลยย่อมเอาเลย
ก็ดีนี่
ตักเล่น
เขาเลยย่อมเอา
ก็ดี
เล่นเล่น
ความจริงใจเนาะ
เก็บบรรยากาศจักหน่อยกัน
นี่พอลงเราพอลงเรายังจำได้
ข่อยก็จำได้ข่อยก็เห็น
ที่
ลักษณะนี้
ว่าไอ้ว่าว่าได้จำ
กันบ่บ่เคยกินเราเนี่ยเขาบ่คุ้มไหม
เออ
เขาบ่แพง
ลุงเดี๋ยวผมขอเนี่ยเอาซะก่อนเราเอาซะก่อน เอาซะก่อนเขาว่าท่านอยากแต่เขาต้องกินนี่
แต่ว่าต้องเอา
กินนี่มาให้นะ
แต่ว่าเหล้าน้ำเสียงเหล้าออกมาเดี๋ยวผมจริงใจ
มันเป็นจังซี่ แต่บ่ได้กินเบียร์ เขาขอแพงให้เนี่ยเขาเอาเบียร์แพงให้ เขาเป็นผู้แพง
เขาเป็นผู้แข็งระบาดเลย
เฮ้ย อะไร อะไร ก็เมื่อกี้กำลังขยำไก่อยู่ก็ไม่มาถ่ายค่อยเลยเนาะ ค่อยยังอยากออกทีวีอยู่ ยังอยากไปออกกล้องอยู่ เมียก่อนได้ไหมเนี่ย
อูเบียร์ครับ
เพียติ
เสียบที่สุดในสามโลกครับ
ผมที่รถเขาหาสิบบาท
ใส่สองเทียครับ
บรรยากาศหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
มาหาแต่นี่ โอ้ยใต้แต่ใต้มือได้ลูกเลย
ไทยเบิดนั่นล่ะ ให้ฮู้ที่ไปที่มาตัว
ช่วงเรากำลังกินยา
เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งตอนอยู่หน้าของยักษ์เทียบ่ เบิ่งโพดติ ผู้ดีคือเก่าตัวละติ <laughs>
เอาเรื่อยๆจะได้กลับบ้าน
ถ่ายไว้ยังสั่นก็ได้เบิ่ง อยู่ได้เป็นพันๆปีนั่นตัว ลูกหลานเหลนหล่อนนี่ว่าสิได้
สมัยที่มียังเช้าตัวข่อยยังไม่ทาย
นั่นเห็นบ่
เอาเออนั่น แม่ไปกินเขานั่นไง
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีครับโอ้เป็นบ้าวเหรอเว้ย ดูแลใจคนนี้ดีพอ ขอเธอ ได้
แต่ว่าพ่อเขาเป็นเนี่ย ผมเขาไปหาเขาเลย เขาต้องให้ลูกน้องหาเขา เอ่อที่ที่ท่านรวยก็ก็พอรู้จัก
โอ้ หมูหมูมันคือหายไปนี่วะ
อีกเกิดสนิทกันเนี่ย ผมไม่ได้หนีผู้ใหญ่ผมเอาผมว่าผมว่าเขาไปนั่นดิผมหนีหนี
มหานาท
เขาเรื่องมัน แต่ว่าเห็นงาน
ี